แอร์ DC นั้นตำแหน่งเดิมๆของรถเขาจะไม่ทำงานนะครับ คือสั่งงานไม่ได้ จะสั่งได้ต่อเมื่อเราเปิดกุญแจสตาร์ทเครื่องเท่านั้น พอเราสตาร์ทเครื่องตัวรีโมทแอร์ DC ที่เราติดตั้งใหม่เข้าไปเนี่ยก็จะหยุดทำงานเหมือนกัน ก็จะไม่สามารถปรับอะไรได้เลย จนกว่าเราจะดับเครื่องถึงจะเปิดแอร์ได้แบบนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เราจะมาดูการติดตั้งแอร์2ระบบ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าแอร์ขนานนะครับ ในรถคันนี้ที่เป็น Honda FEED จะเอามาทำเป็นรถนอน เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังว่าด้านหลังที่จะทำรถนอนเป็นแบบไหน ก่อนที่เราจะไปดูตรงนู้นเรามาดูนี่ก่อน มาดูการติดตั้งแอร์ก่อน แอร์ที่เป็นแบบ2ระบบ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าแอร์ขนานนั้นทำแบบไหน ในรถคันนี้เราได้ติดตั้งเสร็จหมดแล้ว ในอุปกรณ์ที่เราจะเอาไปติดตั้งเนี่ยส่วนมากแล้ว แอร์ที่ติดตั้งเป็นระบบแอร์ขนานนั้นไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับ ก็จะมีแค่คอมเพรสเซอร์เนี่ยเป็นตัวฉุด หรือว่าทำให้น้ำยาแอร์นั้นเคลื่อนที่ก็สามารถทำความเย็นได้แล้วนะครับ เราก็จะติดตั้งแค่คอมแอร์เท่านั้น จะเป็นอุปกรณ์ของเขาก็คือตัว check valve ตรงนี้ อันนี้คือระบบนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูเลยครับว่าเนี่ย ในรถ Honda FEED หรือว่ารถตระกูลที่ขับเคลื่อนล้อหน้านั้น เราจะเอาพวกคอมแอร์เนี่ยไปไว้ใต้ท้องไม่ได้เลย เพราะว่าพื้นท้องเนี่ยเขาเรียบ ในเมื่อพื้นท้องเนี่ยเขาเรียบ เราเลยจำเป็นที่จะต้องหาตำแหน่งที่เราจะติดตั้ง อย่างเช่นด้านหน้าหรือว่าบางท่านเนี่ยเขาจะเอาไปไว้ที่ยางอะไหล่แต่ในรถคันนี้เขาเป็นรถที่ติดแก๊ส เราไม่สามารถเอาคอมแอร์ไปวางที่ยางอะไหล่ได้ เราก็เลยจำเป็นต้องมาติดตำแหน่งตรงเนี้ย ตำแหน่งที่เราจะติดก็คือตำแหน่ง ใต้กันชน แต่สามารถใส่ได้พอดี อุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่เราจะต้องทำนะครับในแอร์ขนานหรือว่าในแอร์ร่วมเนี่ย ก็คือพัดลม เราไม่ใช้พัดลมของเครื่องเดิมๆเพราะว่าพัดลมเดิมๆรถเนี่ย ปกติเนี่ยเขาทำงานเขาก็ใช้ของเขาอยู่ถ้าเกิดเราจอดแล้วก็เปิดด้วย ก็จะทำให้เขาทำงานหนักอาจจะพังเร็วและอีกอย่างก็คือการกินไฟครับในพัดลมเดิมๆของรถเนี่ยเขาจะกินไฟเยอะกว่า พัดลมที่เราเสริมข้างนอกไปเป็นพัดลมเป่า ก็จะกินไฟน้อยกว่า จุดที่จะต้องใส่อีกชุดนึงก็คือ check valve การที่เราทำแบบ2ระบบนี้เราจะต้องให้คอมแอร์เดิมเนี่ยทำงาน คอมแอร์ไฟฟ้าก็จะหยุดแบบนี้ทำกันคนละจังหวะ ช่วงที่คอมแอร์ไฟฟ้านั้นทำงาน คอมเดิมของรถยนต์ก็ต้องหยุดทำงานนะครับโดยการ ใช้เช็ควาล์วสลับการทำงาน คนละครั้งจะได้ไม่กวนกันนะครับก็คือน้ำยาแอร์ไม่ย้อนกลับนะครับ ก็ด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้ที่เราเดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูตำแหน่งที่เราเดินสายไฟ จุดแบตเตอรี่ แล้วตำแหน่งที่วางรีโมทว่าไว้มุมไหนในรถคันนี้เขาจะเป็นแบบ คอยเย็นเดียว ครับไม่เหมือนพวกรถ PPV หรือว่ารถ HEV ทั่วไปนะครับเพราะว่ารถ Honda FEED เนี่ยเขามี คอยเย็นเดียววาล์วเดียว แต่ในรถคันนี้เขาทำเป็น 24 โวลต์เหมือนกัน เดี๋ยวเราพาไปเดินดูด้านหลังเลย ว่า แบตเตอรี่นะอยู่มุมไหนแล้วก็รีโมทวางตำแหน่งไหนไปเราไปดูกัน รีโมทนะครับรีโมทที่เราเอาไว้ใช้ เปิดและปิดปรับอุณหภูมิของ Air DC ของเรา ด้านขวามือ ก็จะเป็นตัวปรับพัดลมคือระบบ Air DC เนี่ยถ้าเราจอดดับเครื่องแล้วเปิด Air DC นั้น ตำแหน่งเดิมๆของรถก็คือตำแหน่งตรงนี้ เขาจะไม่ทำงานนะครับ คือสั่งงานไม่ได้ จะสั่งได้ต่อเมื่อเราเปิดกุญแจสตาร์ทเครื่องเท่านั้นตัวรีโมท Air DC ที่เราติดตั้งใหม่เข้าไปเนี่ยก็จะหยุดทำงานเหมือนกัน ก็จะไม่สามารถปรับอะไรได้เลย จนกว่าเราจะดับเครื่อง ถึงจะเปิดแอร์ได้แบบนี้นะครับเราก็เลยเรียกว่าแอร์ที่เป็นแบบ2ระบบนะครับก็คือการสตาร์ทเครื่อง เราใช้ของเครื่องยนต์เดิมๆ พอเราดับเครื่องเนี่ยเราก็มาใช้ ตำแหน่งของแอร์ไฟฟ้าแบบนี้เลย พอเราสตาร์ทเครื่องนั้น ใน Honda FEED อย่างที่บอก เขาจะมี คอยเย็นชุดหน้าแบบนี้ชุดเดียว ด้านหลังไม่มีเดี๋ยวพามาดูด้านหลังพร้อมกับแบตเตอรี่เลย ด้านท้ายหรือว่าด้านหลังของรถ Honda FEED เนี่ยตรงนี้เราได้รื้อเบาะออกไปหมดละ แล้วก็เตรียม ที่จะทำเป็นที่นอนนะครับอันนี้ลูกค้าเขาทำเองนะครับเราไม่ได้รับทำตรงนี้หน้าที่ของเราคือรับทำ แต่แอร์กับระบบแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับเนี่ยแบตเตอรี่กล่องแบตเตอรี่เราทำให้แบบนี้เลย ก็จะมี แบตเตอรี่ ชาร์จจากไฟฟ้าบ้านก็คือชาร์จ2ระบบชาร์จจากไฟฟ้าบ้านแล้วก็ชาร์จจากไดชาร์จของรถยนต์ แล้วก็จะมีตัว วัด เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับจะได้รู้ว่าแบตเตอรี่นั้นหมด ก็จะมี ช่องเสียบ USB ให้1ช่อง เบรกเกอร์อยู่มุมนี้เลยแบตเตอรี่ก็จะเป็นขนาด280 แอมป์ในระบบ 24 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามา เปิดการใช้งานดู ว่าแอร์นะ ทำความเย็นได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่าเพราะว่าในรถคันนี้เขามีคอยล์เย็นชุดเดียว ไปเดี๋ยวเราไปลองกัน